นะครับ นายกเศรษฐาไปเป็นประธานในการแถลงข่าวเปิดตัวโครงการศูนย์กลางการเงิน ภายใต้หัวข้อ Ignite Finance Thailand Vision for a Global Financial Hub เปิดทางนำไทยสู่ศูนย์กลางทางการเงินโลก นายกเศรษฐาบอกว่ารัฐบาลได้นำเสนอ vision ไปแล้ว เป็นการเปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรมของประเทศ ให้เติบโตจากภาคการผลิต ไปสู่ภาคการบริการที่มีมูลค่าสูงมากยิ่งขึ้น ในอุตสาหกรรมการเงินของไทย ช่วงที่ผ่านมาถือว่ามีความแข็งแกร่งจากการเติบโตของเศรษฐกิจฝั่งภาคการผลิต รวมไปถึงภาคการท่องเที่ยวในประเทศครับ แต่ว่าทีนี้เองการพึ่งพาเศรษฐกิจในประเทศเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอจะยกระดับโครงสร้างอุตสาหกรรมของไทยได้เร็วเพียงพอ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรับอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่มีมูลค่าสูงเข้ามาในประเทศ โดยเฉพาะเศรษฐกิจที่มีการใช้ความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้น แล้วหนึ่งในนั้นก็คือ อุตสาหกรรมด้านการเงินการลงทุนการธนาคารครับ การเปิดรับเงินนอกเข้ามาในประเทศ ที่ผ่านมาเราเห็นว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรา ปรับแก้ไขข้อกฎหมายให้เป็นมิตรต่อการทำธุรกิจ หลาย ๆ บริษัทไม่ได้เข้าไปอยู่ในประเทศ เพื่อจะค้าขายกับคนในประเทศ แต่เป็นการเข้าไปอยู่เพื่ออาศัย Ecosystem ระบบนิเวศในการทำธุรกิจทำให้สามารถหา talent หรือว่าผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็เจรจาพูดคุยการค้าการลงทุนได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วหลายคนอาจสงสัยทำไมบ้านเขาทำได้ ที่ผ่านมาทำไมนักลงทุนถึงไม่เลือกประเทศไทย การออกไปคุยกับนักลงทุนทำให้เราเข้าใจดีเลยว่า หัวใจของการสร้างอุตสาหกรรมนี้ คือการมีข้อกฎหมายที่ชัดเจนสำหรับการเดินหน้าดำเนินธุรกิจ และการมี Facility สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ โครงสร้างพื้นฐานสำหรับคนทำงานที่ดีพอ ซึ่งนายกมั่นใจนะครับ Facility ต่างๆ ในไทยเป็นระดับโลกเลยครับ คือ World Class ทั้งสิ้น ทั้งสนามบินโรงแรมที่พักร้านอาหารโรงพยาบาลโรงเรียนสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ตัวกฎหมายที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเล่าไปก่อนหน้านี้ ทั้งการตั้ง One Stop Service การมีสิทธิประโยชน์การให้ความชัดเจนด้านการบริหารเงินทุนก็จะเป็นหัวใจสำคัญ ที่สุดท้ายทำให้ไทยเราเติบโตไปเป็น Financial Frontier ของภูมิภาคได้ ขณะเดียวกันก็จะมีการผลักดัน Innovation ครับ นวัตกรรมใหม่ๆ ทางระบบการเงิน ไม่ว่าจะเป็น Virtual Bank หรือการค้ำประกันสินเชื่อ จะเป็นการสร้าง Inclusive Innovation